สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอิญก็จะมาถอนกำไรจากแอปพลิเคชัน Droprich นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่แอปพลิเคชัน Droprich ของเรานะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ดูแลสุขภาพเนาะเดี๋ยวเอิญก็จะมาถอนกำไรนะคะ ว่าทำได้ยังไงนี่นะคะ มันก็จะมีโอ้ยแบบนี้แบบนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากรู้ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะอ่านี่เดี๋ยวนี่นะคะ อันนี้คือกำไรที่เราทำได้จากแอปพลิเคชัน Droprich นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้สดๆเลยนะคะ ไม่ต้องอัดอะไรนี่ อ่ะ มาดูเลย นี่นี่นี่ อันนี้คือกำไรนะคะ เด้งเป็นรายชั่วโมงเลยนะคะทุกคน นี่กำไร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 ค่ะทุกคน นี่โปรโมทแอป อ่ะอ่ะใส่เข้าไปเลย อ่ะ กดเลยนะ เดี๋ยวเราจะถอนเลยนะคะทุกคน อ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ อ่ะใส่รหัสให้เห็นจังๆเลยนะคะ ว่าถอนจริงหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนรหัสก็แล้วกัน อ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะ อ่าใส่รหัสไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ไม่ต้องตัดต่ออะไรทั้งนั้น อ่ะเรียวๆจริงๆกันเลยนะคะ ใส่บัญชีธนาคารนะคะ ใส่เข้าไป อ่าดูนะคะ อันนี้ก็เป็นบัญชีธนาคารที่เราจะถอนกำไรจากแอป Droprich นะคะ อ่าเข้าไปดูกันเลย นี่นะคะเราก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไป กรอกจำนวนเงินที่ถอนนะคะ กรอกจำนวนกำไรที่เราจะมาถอนนะคะ กรอกเข้าไปเลยค่ะ แปดพันแปดสิบ บาทนะคะ เอิญจะมาถอนกำไรจากแอป Droprich แปดพันแปดสิบ บาท ใส่เข้าไปเลยค่ะ แปดศูนย์แปดศูนย์ นะคะ อ่า ใส่จำนวนเงินลงไป อันนี้ชัดเจนไหมคะ อ่า ใส่จำนวนเงินลงไป ฉะนั้นนะคะ เรามาดู อันนี้คือหักภาษีนะที่จ่ายแล้วนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ หักภาษีเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวนี่นะคะ ใส่จำนวนเงินลงไปแล้ว จากนั้นถอนกำไรจากแอป Droprich ได้เลยจ้า กดถอนเงินนะคะ รอรหัสเข้ามานะคะ มาดูสิคะว่ากำไรจะเข้าจริงๆไหมนะคะ แอป Droprich จะเข้าจริงไหมลุ้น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าใส่รหัส โอ ที พี ลงไปเลยจ้า อ่าเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ อ่ะมันไม่เด้งเด้งอ่ะแล้วเราก็มาดู เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะคะทุกคน นี่แปดเก้าหนึ่งสองหกแปดอ่ะให้ดูเร็วๆเลยแปดอะไรนะแปด ไม่ใช่ไม่ใช่แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสองหกแปดนะคะ ถูกต้องนะแปดเก้าหนึ่งสองหกแปดอ่ะกำไรจากแอป Droprich กดยืนยันเลยค่ะ อ่ากำไรจากแอป Droprich เข้าแล้วนะคะทุกคนดูเวลาอ่ะให้ชัดเจนดูเวลาอีกครั้งหนึ่งบ่ายสองสลิปนี่นะคะสลิปขึ้นชัดเจนนะคะทุกคนอันนี้คือถ่ายสดนะคะให้ดูแบบชัดเจนเลยว่ามีสลิปจริงนะคะนี่เราก็จะได้จำนวนทั้งหมดหักภาษีแล้ว เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะแอป Droprich ให้กำไรเราโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะอ่ะเข้าไปดูเลยอ่ะเดี๋ยวเอิญพาไปดูแอปธนาคารก็แล้วกันเดี๋ยวเผื่อใครไม่เชื่อเอิญก็ได้ทำการ ถ่ายโอนออกมาแล้วนะคะให้เหลือศูนย์บาทมาดูสิคะว่าเข้าจริงๆไหมอ่ะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ อ่าอันนี้เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใหม่นะคะอ่า นี่ค่ะทุกคนอ้าวกำไรเราเข้ามาแล้วนะดูนะคะถอน แปดพันแปดสิบบาทนะคะดูเวลาบ่ายสองห้าสิบเก้านะคะดูให้ดีเวลาสำคัญมากบ่ายสองห้าสิบเก้าเราไปดูกำไรค่ะดูยอดเงินที่เข้า เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะจากแอป Droprich นะคะกดไปดูที่ statement ได้เลยค่ะ เข้าไปดูนะคะว่าเวลาจะตรงกันหรือเปล่า อ่าไปดูเลยค่ะรายการล่าสุด นี่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทแอป Droprich ให้กำไรเรานะคะทุกคนอ่ะดูเวลาให้ชัดเจนค่ะเพื่อความชัดเจนมาดูล่ะนี่นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีนะคะเข้าแล้วค่ะนี่ค่ะ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทกำไรจากแอป Droprich ค่ะทุกคนมาใครที่โดดแอปแล้วนะคะใครสำหรับใครนี่เดี๋ยวเราก็จะมากดเงินกันเลยดีกว่าเนาะเอ้ยลืมขั้นตอนสำคัญไปได้ยังไง นะคะแล้วก็จะมาถอนเงินสดๆหน้าตู้เลยเอ้ยถอนกำไรไปดูกัน กำไรนะคะเดี๋ยวถอนเงิน นี่นะเจ็ดพัน เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปดบาทแอป Droprich นะคะเดี๋ยวเราก็มาถอนเงินสดกันเลย ถอนเงินไม่ใช้บัตรอ่ะกดไว้ อ่าเห็นนะเห็นนะเห็นหน้าน้องเงินด้วยนะอ่าดูดู อ่าถอนเงินไม่ใช้บัตร ครับ นี่นะคะเราก็ดูให้เห็นชัดๆเลย สแกนนะคะสแกนสแกนหน้าตู้ เมื่อกี้เราทำการถอนกำไรจากแอป Droprich แล้วเนาะเราก็มาถอนสแกนหน้าตู้ได้เลย สแกนกันเลยนะคะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นจัง <laughs> อ่าแล้วก็มาสแกนกันเลยจ้า ให้เห็นชัดเจนนะทุกคนอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาทุกคนช่วยกันดู อ่ะ เราก็ เจ็ดเลือกจำนวนเงินเจ็ดพันสามร้อย อ่าแล้วก็ยืนยันยืนยันก่อน อ่าจากนั้นนะคะแล้วก็ สแกนใช่ไหม อ่ามันจะสแกนสแกนเลยจ้ะสแกนเลยนะเจ็ดพันสามร้อยบาทอันนี้เรากดเป็นจำนวนเงินเลขแบบจำนวนเต็มนะคะเจ็ดพันสามร้อยบาทสแกนแล้วนะคะ คิว อาร์ code ไหน โอ้ได้เงินแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นอยู่ตั้งนานกดไม่ถูกแอปแบบนี้ กดไม่ถูกตื่นเต้นตื่นเต้น โอ๊ยใจหายนี่ทุกคนได้แล้วนะคะกำไรจากแอป ดรอปลิสนะคะทุกคนได้จริงๆด้วยตื่นเต้น เอ้ยได้จริงด้วยอ่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาไปช้อปปิ้งก่อนนะทุกคนตื่นเต้นมาก ขอบคุณค่ะใครที่อยากทำนะคะหรืองงตรงไหนถ้ามีแอปแล้วสงสัยทักมาหาเอิญได้เลยนะคะไปหาโหลดนะคะได้กำไรแล้วเราจะไปช้อปปิ้งกันจ้า
นี่มาแล้วกันทุกคนหลังจากที่เราถอนกำไรมา แปดพัน บาทนะคะทุกคนภายในเจ็ดวันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะเอิญจะไปซื้ออะไรใครจำเสื้อตัวนี้ได้บ้างไหมคะว่าว่าเอิญเนี่ยใส่ไปไหนมาบ้างอ่า เดินมาดูกันเลยจ้า จำได้ไหมจำได้ไหมเอากำไรไปทำอะไรนะ แปดพัน บาทไปทำอะไรดีนะ นี่นี่นี่ตามกันมาเลยจ้าตาห้ามกระพริบเลยนะคะตาห้ามกระพริบอย่าหลับอย่าหลับตาเลยนะดูเอาดูดูดูอ่ะซื้อเค้กเอาไม่ใช่นะคะนี่มาถึงแลนด์มาร์คของเราทุกคนอ่ะใครที่สงสัยหรือโหลดแอปพลิเคชัน ดรอปลิสมาแล้วแต่ว่ายังงงๆไปหาโหลดมาเลยนะคะแล้วก็งงตรงไหนนะคะทักมาหาเอิญได้เลยนะคะเดี๋ยวเอิญจะบอกวิธีทำกำไร แปดพัน บาทภายในเจ็ดวัน